หนึ่ง สอง สาม
500 แก้ว แก้ว 500
โอ้ย ไม่ได้
500 เร็ว
ไม่เจ็บขี้อยู่นี่ ไม่ต้องคนขี้อยู่
ได้แล้ว
ป๊อป
ไม่ได้ เราเบื่อ ประมาณนี้ได้ แต่ไม่ต้องลงตัวเลย โอ้ย ลงเก่ง
เดี๋ยว เอาเลยมา
มึงอย่าเล่นนะ
เอาเลยมา เดี๋ยว โฆษณาให้ก่อนนี่ เฮ้ย เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง เดี๋ยว แบบไม่ได้ตั้งใจ เหมือนทำเหมือนไม่ได้ตั้งใจถ่ายอะ อีได้บรรยากาศ ได้ไหม ถ่ายคลิปมัน
ติดตู้เย็น ลีโอติดตู้เย็น
เทศกาลมันกว่า โซดาลีโอ
ได้แล้ว ขวามือเนี้ย โดน เอาไว้ เอาไว้ เดี๋ยวเลยดิ
นี่เป็นการแกล้งเด็ก ของคนบ้า
บา
ไว้รอบมา ไว้รอบมา เฮ้ย เฉียกเลยเหรอ
ไม่มีอะไรที่เธอต้องการ ถึงฉันพยายามแค่ไหน ฉันเคยไปให้เธอไม่เจอ ยิ่งเดินเข้าไปแต่เธอยิ่งห่าง ยิ่งเห็นช่องว่างที่กั้นไว้ ฉันต้องทำอย่างไร
เดี๋ยวนะ ที่ว่าอีที่เหลืออะไร เดี๋ยวที่ว่าเลย
แล้วตกใจไหม
ที่ว่า 19 ปี 19
หน้ามันเจียว เจอแล้วค่ะ
ลองที
เอานะ เอานะ ก้าว ถ้าเล่นไม่ปันหน่อยเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ก็เรียกว่าไอ้แมว เหลือแม็ก
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายมัน ป้ามันให้นะ ให้นะ
เดี๋ยว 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 ส่ง
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> บอยกันเดิน 500 เร็ว ไปเก็บขี้อยู่นี่ ไปเอาคนขี้อยู่
ได้แล้ว
คือเวลาเราเบื่อ เบื่อ เบื่อ เราก็มานี่ได้ แต่ไม่ต้องลงแกงเลย โอ้ ลงแกง
ที่ไม่ต้องมัวแต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตา ถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน
เก็บปลายทางค่ะ ปลายทาง
ท่านหัวดิ หันหัวดิ เร็ว ความแล้ว ความแล้ว เอาดิ น้องความแต่แล้ว ท่านเดิน ยิงไม้ไป ยิงไม้ไป ยิงไม้ไปเลย ยิงไม้ไปเลย เดี๋ยวไปได้โบดี้เร็ว ได้โบดี้เลยไหม
จะไปป้าเลยปะ
ได้โบ ได้โบ
น้องอย่านั่งมันนั่งแข้ง มันนั่งหัวดู